สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่กับเกม Nikke Goddess of Victory กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งนะก็จากครั้งที่แล้วไปเราเปิดหามาเซียนาไปไหนก็ไม่ได้นะครับผมคือเรียกว่าเกลือยับนะครับ คือแบบยับเลยนะครับผมไม่ได้เลยเลยนะครับ ในคลิปนี้ก็มีตู้ตัวละครใหม่เข้ามานะครับผมบอกเลยผมอยากเปลี่ยนชื่อเกมนี้มากนะครับผมจะกลายเป็น Nikke Archive ในไม่นานแล้วนะเอาจริงๆว่า <laughs> ก็ตัวใหม่นะครับผมเป็นตัวละครของนากะนะครับ ก็นะ เหมือนเดิมนะครับอัตรา rate อยู่ สองเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ก็จะเปิดหาเธอกันนะครับ หวังเป็นอย่างสูงว่าจะได้นะครับผมผมมีจำนวนเพชรทั้งหมด เจ็ดพัน เพชรก็เปิดได้สอง multi ดังนั้น ถ้าสอง multi เปิดแล้วไม่ได้ก็คือไม่ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะไปฟาร์มเพชรใหม่แล้วก็รอเปิดตู้หน้าของตู้ นักเรียนอีกคนหนึ่งนะครับผมประมาณนี้เนาะอ่ะก่อนอื่นเลยมีตู้ตัวฟ้า ยี่สิบหก ตัวแล้วก็ตู้เฟนมีไหมตู้เฟนไม่มีโอเคอ่ะตัวฟ้าก่อนเลยแล้วกันเดี๋ยวเช็คแป๊บนึงนะว่าตัวฟ้ามีอะไรให้แลกบ้าง อันนี้เหมือนเดิมนะครับผมอันนี้อ่ะ โอเค อันนี้เดี๋ยวเปลี่ยนนี่เป็นรูปีดีกว่า และไอซันไอซันไอซันเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมโอเค อ่า เฮมสามดาวแล้วออกเอา privacy มาแล้วกัน โอเคประมาณนี้ โอเคมาลุยเลยว่าครับผมกับตู้ตัวฟ้า ดูสิว่าถ้าตัวฟ้าผมเกลือเนี่ยแสดงว่าลางเกลือกูมาชัวร์วันนี้ดวงกูก็ไม่น่ามีหรอกจริงๆ ถ้าตู้ตัวฟ้าไม่ออกทองแสดงว่าผมเกลือแน่ๆนะครับในวันนี้ โอเคม่วงแล้วม่วงแล้วมาแล้วมาแล้วตัวฟ้ากูมาแล้วมามามาเกลือแล้วทรงนี้นะครับผม โอ้โห ม่วงห้านะฮะ
おじソルジャー、
มันมาอีกแล้วไอความเกลืออะไรจุดสิ้นสุดของผมนี่มันมาอีกแล้วนะฮะ
ソルジャー、およろしく頼む。
อ่ะ ตัวฟ้ารอบที่สองวตินะครับผมมารอบที่สองดูซิว่าจะมีอะไรดีๆกับเขาบ้างนะฮะ ขอทองได้ไหมถ้าไม่มีทองคือกูรู้ชะตากรรมเลยนะว่าตู้นากากูก็จะเกลือ โอเค โอเคอย่างน้อยวันนี้ก็มีดวง ก็ขอตัวที่ยังไม่มีแล้วกันนะครับผม ดูซิว่าใครเอ่ย หนึ่งตัวด้วยกันนะครับมาลุ้นกันนะครับว่าตัวใหม่หรือเปล่าเนาะ หรือจะเป็นตัวละครปลดดาว
ソル
ลุ้นกัน มิสซิลิสนะครับผมใครเอ่ย โอเคเปปเปอร์
パーセントでも可能性があれば
อ่าโอเคเปปเปอร์ก็เปปเปอร์นะครับผมเอาไปปลดดาวได้เนาะ
絶対に治療を諦めません。な、よろしく。ソルジャー、ごめん、よろ。
อ่าโอเคมา main course ของเรานะครับผมนากะ <sighs> ขอลองนะอยากได้มาก ถ้าออกให้เลยจะดีมากเลยนะครับผมเพราะว่าอยากลองใช้ด้วยนะครับ มาวอติแรกนะครับผม ลุย มาขอขอเห็นทองเลยเห็นทองแล้วคือจบเลยนะ multi แรกเนี่ย ทองนะทองนะห้ามม่วงนะ อ้า อ้าหมายกอดม่วงโอเค fake นะมึงเปิดมามีแสงสีทองโผล่จบเลยนะต้องมี fake นะเว้ย นี่ไง fake เอาไงมาลุ้นกันใช่ไหม ตัวแรกเลยเหรอ วิสลิสใช่ไหมวะ อืมอืม
先生と一緒の最後の特等席。期待してるね。
ไม่ได้อย่างนี้สิวะ yes วู้ โอ้ย ดีใจได้ไม่สุดเท่าไหร่นะครับเพราะว่า เป็นร้อนไหนเมื่อกี้เมื่อกี้อารมณ์มันกำลังพุ่งขึ้นมาแล้วแต่ปากกูบอกว่าไม่ไหวกูปวดมากแบบไม่ไหวจริงก็ได้มาแล้วเว้ยโอเค เย้ multi แรกนะครับผมได้มาแล้ว ไม่ผิดหวังเลยจริงๆโอ้ย
よろしく。ソルジャーファル。何でも。おっしゃ。
โอ้ยไม่ผมพูดปวดไม่ก็ปวดเลยวะโอ้ยอะไรวะเนี่ย
よろしくお願い。藤さん。ご命令ください。よろしく頼む。
แต่อย่างน้อยก็ไม่เกลือนะขอบคุณมาก fake เอาให้ด้วยตอนแรกคิดว่าแบบม่วงเหรอวะต้องมี fake สิวะในใจคือแบบมันม่วงแล้วไงมันต้องมี fake out จริงไหมคำตอบคือใช่มันมี fake นะครับ เยี่ยม อ่ะ เอ้ย อ๋อไม่มีของกูเอาของไปตีบวกหมดแล้ว โอ้ไม่มีของ up skill ด้วยโอ้ตายละ <laughs> ของหมดไม่นะ ไม่ต้องแปลกใจนะครับผมว่าทำไมของผมหมดก็เพิ่งทำนี่แหละเอาไปอัพพวกนี้หมดแล้วนะครับอัพเกมพวกนี้หมดแล้วอัพจนแม่งตันอ่ะคิดดู เนี่ยโอเคกูอัพแม่งเลยบอกเลยนะการทำของ โอ แอล เนี่ยแม่งแดกทรัพยากร อี เอ็กซ์ พี กูโคตรเยอะและอ่ะโอเคไม่พูดแล้วแม่งเลย ปวดปาก <laughs> พูดไปกูปวดปากโอ้ยทรมานเหลือเกินนะครับผม อ่าก็ถือว่าได้มาแล้วนะครับ เฮ้ย อย่างน้อยก็ โล่งใจหน่อยละ ก็มีเพชรเหลือไว้เปิดตู้หน้าแล้ววะ ก็หวังมันอย่างสูงนะครับว่าคลิปหน้าจะไม่เกลือนะครับผมจะให้ขอให้มันเป็นเหมือนคลิปเนี้ยคลิปนี้คือดวงดีคลิปหน้าก็ขอให้ดวงดีอย่างนี้นะครับผม อ่ะ แชร์เลเวลเนาะ มีสองช่องเหลือพอดีแมสผมเพิ่งก็เพิ่งได้เมื่อเช้ามานะครับคือสุ่มเสร็จ
海賊は力が強くないとな。
เอส เอสอาร์
やってやるぜ。
ก็ได้แมสมาแบบงงๆนะครับผม
<laughs> 戦闘教育も一緒にしてくれるわ。
โหช่องเต็มอีกแล้วเนี่ยบอกเลยเปิดโอ้ เหลืออีกไม่กี่แถวกูก็โอ้โห ผมถามท่านผู้ชมหน่อยดิว่าท่านผู้ชมมีทองในเกมนี้กี่ตัว อันนี้คือผมอยากรู้เป็นการส่วนตัวเลยนะว่าท่านผู้ชมมีทองเกมนี้กี่ตัวนะครับผมคือได้เลยนะครับว่าเกมนี้เนี่ยผมมีแทบทุกตัวในเกมแล้วอะคือเกือบครบแล้วนะครับผม <laughs> ก็เป็นเป้าหมายหนึ่งในเกมนะที่แบบเปิดกาชาแล้วมีตัวละครครบทุกตัวนะครับผมแบบมันจะแบบมันเป็นเป้าหมายสำเร็จสูงสุดในเกมกาชาที่ผมเล่นทุกเกมเลยนะครับ ก็ขาดกี่ตัววะตอนเนี้ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปด เก้า สิบ ประมาณสิบสามตัวนะครับผม ถ้าไม่นับตัวละคร limited เนี่ย ก็อีกก็มีสิบตัวที่ผมขาดอยู่ โอ้ขาดแค่สิบอะคิดดู ผมขาดตัวละครในเกมนี้อีกสิบตัวนะครับผม อีกสามตัวเป็นตัวละคร limit และไม่สามารถหาได้อีกแล้วนะครับ ดังนั้นก็เหลืออีกสิบตัวที่ผมต้องหา น้อยนะ ตอนเนี่ยท่านผู้ชมเห็นว่าผมมีทองกี่ตัว โอ้โหเชี่ยแม่ง กี่แถวเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าแถวเต็มกับอีกห้าตัว โอ้ my god แบบดูดูทองเกมนี้ทีละที่ผมมีนี่คือแบบนี่มันอะไรวะเนี่ยคลังแสงเหรอ <laughs> ก็ก็ดวงดีนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือเนี่ยตัวเนี้ย เป็นตัวหนึ่งที่ผมเปิดได้บ่อยมากนะครับผมกับเดรกเดรกคือคอสองแล้วเว้ยผมไม่รู้นะครับว่าปลด max สุดๆเนี่ยคือคอเท่าไหร่แต่มันยังปลดไปถึงคอสามได้อะ คือผมไม่รู้นะครับว่า เปิดซ้ำได้กี่ตัวมันถึงจะตันแบบตันที่สุดใครรู้บอกผมหน่อยนะว่าแบบต้องซ้ำกี่ตัวมันถึงจะจับ max แบบ max สุดๆเลยนะประมาณนี้นะครับผม โอเค ไว้เดี๋ยวรอนิเกะตู้กับชาน่ามาเมื่อไหร่ก็จะมาเปิดกันอีกทีนึงนะครับผมอ่ะเปเปอร์อัพก่อนเลย ชึบ
こんなに強くなれたのも全部指揮官のおかげね。
อ่ะ ขอดู อ่านี่นี่เราต้องมาเปลี่ยน wallpaper setting ด้วยนะครับรอล็อบบี้อ่ะ อ่า มิสลิสเหรออันไหนวะ อันนี้ปะ เดี๋ยวนี้อันนี้อันต้องนี้นี่อันนี้มิสลิสเอ นากะนากะอยู่นี่นะครับแปะ อ่าก็ดูน่ารักดีนะเนี่ยไม่ได้แย่เลย
もうすぐテスト期間？やだ。
อ่ะโอเคนะครับผมท่านผู้ชม งั้นก็ว่าสำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ